สำหรับผลประกอบการหน้าช่องเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็บอกเลยว่าทีเด็ดทีขาดเกมตึงๆ วิกตอเรียกิมาไรในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีเสมอครับโอ้โหโดนนำก่อนแล้วไงครับพลิกแซง2-1ก็สดชื่นกันไปยินดีกับสมาชิกหน้าช่องด้วยก็แล้วกันสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัว VIP ครับโอ้โหต้องบอกได้ว่าตัวเน้นมาเต็มระบบครับสดชื่นเต็มระบบครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเบอร์ตันอัลเบียนวิกตอเรียกิมาไรครับสูงเกาหลีใต้เน้นไปที่จอร์แดนเน้นสูงไปที่จอร์แดนอีกครับโอ้โหเรียกได้ว่ามาครบมาเต็มสดชื่นเต็มระบบสำหรับท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับอยากสดชื่นแบบสมาชิกในกลุ่มครอบครัว VIP สามารถมาติดตามแนวทางเพิ่มเติมได้เลยทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมวันนี้1คู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันให้มองไปที่ศึกฟุตบอล FA ครับผมเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์วันนี้เปิดสนามโมลินิว9ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับต้องพูดถึงว่าวันนี้วูฟแฮมตันได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับทีมนี้สองทีมนี้เจอกันมาแล้วยกแรกครับในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอกันมาที่1-1ครับกินกันไม่ลงแต่อย่าลืมว่านัดนั้นวูฟแฮมตันโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่20เล่น10คนมาประมาณ70นาทีครับยันเสมอเบรนท์ฟอร์ดได้เฉยเหลือจะเชื่อวันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านอย่างที่เรารู้กันว่าวูฟแฮมตันฟอร์มในบ้านของพวกเขาร้อนแรงเหลือหลายครับ5นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้4เสมอไปแค่เกมเดียวครับถือว่าผลงานร้อนแรงต่อเนื่องครับในบ้านของวูฟแฮมตันแต่กลับกันทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับตราบใดที่ได้เล่นเป็นทีมเยือนครับ5นัดที่ผ่านมายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับเสมอ1แพ้ไป4ครับโอ้โหเรียกได้ว่าผลงานตอนนี้ของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนั้นอยู่ในช่วงที่วิกฤตครับผมทางฝั่งของวูฟแฮมตันวันนี้หลักๆก็จะขาดแค่วางฮีชานคนเดียวครับไปรับใช้ทีมชาติแต่ไม่เป็นไรครับข่าวดีของวูฟนั่นก็คือเปโดเนโต้ครับฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีมที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีปาโบซาลาเบียรวมไปถึงมัตเทอุสคุนยาครับก็พร้อมออกสตาร์ทล่าตาข่ายเป็น11ตัวจริงครับวันนี้เรียกได้ว่าตัวความพร้อมของทางฝั่งวูฟแฮมตันนั้นเอาเรื่องพอสมควรครับฟิตเต็มร้อยแน่นอนทั้งฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับมีข่าวร้ายครับคริสเตียนนอร์การ์ดน่าจะไม่ได้ลงสนามครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากนัดที่แล้วโอ้โหเสียหายมากเลยครับกองกลางคนนี้เป็นตัวบัญชาเกมในแดนกลางเลยแล้วถ้าวันนี้เขาไม่ได้ลงไม่รู้ว่าจะมีใครลงแทนหรือเปล่าวันนี้แฮนดิแคปต่างประเทศเปิดมาให้วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ดูดีกว่าที่ปอปาตากลมครับวันนี้วูฟแฮมตันได้เล่นในบ้านเชื่อได้ว่าวันนี้จะเฉือนเอาชนะแล้วผ่านเข้ารอบไปได้ครับวันนี้ตัวทีเด็ดหน้าช่องไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันเยอะเดี๋ยวช่องโดนละเมิดวันนี้ครับขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างหมาป่าวูฟแฮมตันตัวเดียวเน้นๆไปเลยส่วนใครที่อยากสนใจแนวทางตัวเน้นสดชื่นเพิ่มเติมแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาเจอกันได้ในกลุ่มครอบครัว VIP ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้วูฟแฮมตันใสๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ